ไม่พอใจ ยิปซี คีรติไม่โอเคกับการถูกล้อขนาดของว่าที่สามีบอกไม่ใช่เรื่องตลกเป็นปัญหาชีวิตคู่เพราะเราอยากให้เขามีความสุข ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนสวย และเซ็กซี่มากๆของวงการบันเทิงอีกคนสำหรับยิปซี คีรติ หลังเพื่อนๆ เพิ่งทำเซอร์ไพรส์จัดปาร์ตี้สละโสด ให้อย่างน่ารัก และฤกษ์ดีงานแต่งงานบรรยากาศ ริมทะเลยิปซีได้เผยว่ากำหนดไว้เป็นปลายปีนี้หลายคนทราบข่าวต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดยิปซีได้มาเล่าถึงความรักของว่าที่เจ้าบ่าวบาริสเตอร์สุดหล่อนิโคลัสผ่านรายการสารพัดเพื่อนช่อง YouTube ของนักแสดงอารมณ์ดีปิงปองธงชัย โดยเธอบอกว่าว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้ไม่เหมือนผู้ชายที่เธอเคยเจอมาก่อนเขาไม่ได้รู้จักเราที่เป็นดาราเริ่มต้นจากการเป็นลูกค้าของร้านกาแฟเขา ซึ่งนิโคลัสไม่ได้มาจีบเลยและไม่ได้มาคุยเลย หลังจากนั้นปีกว่าเราเลิกกับแฟนและได้กลับมาเจอกับนิโคลัสอีกครั้งอยู่ดีๆ ก็มีกาแฟมาให้และเขียนโน้ตมาให้เราตอนนั้น ไม่เคยมีฝรั่งมาจีบเราก็บอกขอบคุณเขาไปมีการลงสตอรี่ในไอจีให้ เมื่อก่อนเราก็มีแฟนมาก่อนแล้ว เราก็จะรู้ว่าใครมาจีบเราเราจะมีเซนส์เป็นของตัวเอง และปิงปองได้ถามว่านิโคลัสเป็นคนประเทศไหน ซึ่งยิปซีได้บอกว่าเป็นคนแอฟริกัน เขาเป็นคนน่ารักมาก เป็นคนตรงๆชอบก็บอกว่าชอบเขาไปถามเพื่อนบาริสเตอร์ว่า เราเป็นใครไม่รู้ว่า เราเป็นดารา นอกจากนี้ยิปซียังได้เล่าถึงความประทับใจว่านิโคลัสเข้ามาหาไม่มองถึงเรื่องเซ็กเป็นอันดับแรกเขาหลุด pattern ไปหมด เลยเรามีลองด้วยการไปบ้านเขาแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราดีใจมากๆ เพราะที่มาผ่าน เราเจอแต่คนที่คิดแต่จะมีอะไรแบบนั้น พอมาเจอคนนี้เขามีโอกาสหลายครั้งมาก แต่เขาไม่ทำเขาให้เกียรติเรามากๆ แต่อยู่ดีๆวันนั้นก็มาถึงแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวอะไรเราไม่เตรียมใส่ชุดสวยอะไรมาเลยดูดีๆวันนั้น ถึงโมเมนต์นั้นมันมีโมเมนต์แห่งความจริง เพราะเราไม่เคยเห็นเขาถอดเสื้อผ้าหมดแต่โมเมนต์แรกที่เห็นเลยคืออยากกลับบ้าน หัวเราะ แต่ไม่รู้จะพูดยังไงคือทุกอย่างมันดีหมดเลยแต่ภาพที่เห็นคือเรานอนอยู่บนเตียงเรา ไม่ได้เห็นแบบธรรมดาคือเขาถอดกางเกงอยู่ภาพที่เห็นคือมุมเสย เหตุที่เกิดคือมีการพยายามแต่มันไม่ได้ก็ต้องล้มเลิกไปไม่ใช่เรื่องทะลึ่งหรือเรื่องตลกเวลาที่เรารักใครมากๆ เรื่องการมีอะไรกันมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และพอมันติดตรงนี้มันไม่ได้กลายเป็นความเจ็บปวด ที่จะเป็นความสุขกลายเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นไม่ได้fulfill องค์รวมในความสัมพันธ์ การที่คนเอาไปพูดว่ามันใหญ่มาก จนมันไม่ได้เอาล้อเอาไป make fun เราไม่โอเค เพราะมันไม่ใช่เรื่องตลก เพราะมันเป็นปัญหาชีวิตคู่ดูแบบเต็มๆที่รายการสารพัดเพื่อน